อเมริกาลอบเด็ดชีพปูตินเหลว แผนไบเดนดันศึกสหรัฐรัสเซียล่ม วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องร้อนๆระอุนะคะ อยู่กับดิฉันธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก โดดเด้งเลยข่าวนี้ มีเรื่องร้อน มีผู้สื่อข่าวชื่อดังของสหรัฐออกมาพูดเรื่องแผนการลอบเด็ดชีพปูติน ตาโตสิคะคนอยากรู้ เขาบอกว่าแผนร้ายของสหรัฐที่กระทำต่อปูตินน่ะมันไม่ใช่เพิ่งทำครั้งแรก ไม่ใช่ทำครั้งเดียว เขายังเล่าถึงแผนไบเดนที่ต้องการดันสงครามระหว่างสหรัฐกับรัสเซียให้เกิดขึ้นให้ได้ เหตุการณ์การเผยการเปิดโปงของนักข่าวดังคนนี้มันไล่เลี่ยกับนาโต้ที่ออกมาเปิดประเด็นว่ารัสเซียกำลังจะวางแผนลอบเด็ดชีพเจ้าของบริษัทผลิตอาวุธยุโรปประมาณว่าแค้นบริษัทผู้ผลิตอาวุธยุโรปอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้มันฟังดูมันก็น่าตื่นเต้น แต่บังเอิญมาเกิดเวลาเดียวกันกับที่คาสันพูดเรื่องการลอบเด็ดชีพปูติน นาโต้กล่าวหารัสเซียนะคะ บอกว่าวางแผนจะสังหารเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านอาวุธของสหภาพยุโรป ไม่ได้บอกเหตุผลไม่ได้บอกรายละเอียดอะไร ให้สัมภาษณ์สื่อแบบทิ้งทุ่นซะอย่างเงี้ย เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองกำลังฐานที่นำโดยสหรัฐก็คือนาโต้นั่นแหละ ให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่ามอสโกจะโจมตีหัวหน้าบริษัทผลิตอาวุธของเยอรมนีเรียนเมทัลอ้าง อ้างแบบไม่มีหลักฐานอะไรทั้งสิ้นแหละ อย่างที่เรียนว่าทิ้งทุ่นซะงั้น ขณะเดียวกันทักเกอร์คาร์ลสัน คนนี้พูดจริง พูดเยอะ เป็นนักข่าวอเมริกันอดีตพิธีกรชื่อดังของ Fox News นะคะ เปิดโปงแผนร้ายของสหรัฐ เขาเคยไปพบปูติน มาระยะหนึ่งถูกคุกคามจากรัฐบาลไบเดนด้วย ตอนนี้ก็สามารถยังอยู่ได้ เพราะว่าเขาก็เป็นสื่อนะคะ มีเครือข่ายเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเล่าให้เพื่อนฟังหมด เรื่องมันก็ฟีดอยู่หน้าหนังสือพิมพ์ ก็เลยไม่มีใครกล้าทำอะไรเขา วันนี้เขาเปิดโปงแผนร้ายของสหรัฐ เรื่องพยายามลอบเด็ดชีพประธานาธิบดีปูตินด้วย เขาให้สัมภาษณ์กับแมตต์ไทบี้ที่เป็นนักข่าวเหมือนกันนะคะ เมื่อวันจันทร์ คาสันบอกว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐทั้งในอดีตและปัจจุบันจำนวนมาก ไม่สบายใจเลยกับแคมเปญของประธานาธิบดีทรัมป์ที่บอกว่าจะเปิดเผยเอกสารลับการลอบสังหารผู้นำสหรัฐจอห์น เอฟ เคนเนดี แล้วก็อีกหลายหลายราย เขาบอกว่าสิ่งนี้ถ้าทำจริงเนี่ยผลที่ตามมาจะเกิดอันตรายอย่างยิ่ง ไม่รู้ว่าอันตรายใครนะคะ อันตรายกับคนที่ทำหรืออันตรายกับประเทศชาติไม่ระบุชัด ประเทศชาติอย่างสหรัฐอเมริกาน่าจะได้ภาพพจน์ที่ดีขึ้นว่ามีการล้างบาง การทุจริต การก่ออาชญากรรมที่แฝงเร้นมานาน ถ้าทำจริงนะคะ เรื่องนี้ต้องเกาะติดตามดูกันตาอย่ากระพริบเลย ว่าทรัมป์จะเอาจริงไหม หรือแค่สร้างประเด็นการเมือง กลับมาฝั่งสหรัฐลอบเด็ดชีพปูติน คาสันยืนยันว่ามันมีแผนนี้จริงและทำมาบ่อย เขาบอกว่าผมคิดว่านี่อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแอนโทนีบลิงเคนพยายามผลักดันให้เกิดสงครามระหว่างรัสเซียและสหรัฐจริงๆ โดยพยายามเด็ดชีพปูติน ยั่วยุให้รัสเซียถล่มสหรัฐว่างั้นเถอะ รัฐบาลไบเดนก็ทำแบบนั้นนะคะ พยายามหลายครั้งแต่ล้มเหลว คาสันไม่ได้บอกรายละเอียดนะ ถ้าบอกรายละเอียดก็จะมาเล่าให้กันฟังเลย บอกว่าวางแผนลอบสังหารกี่ครั้งที่ไหนบ้างล้มเหลวยังไง เขาไม่ได้บอก เขาก็ทิ้งทุ่นเหมือนกันเหมือนนาโต้ คาสันยังย้ำอีกว่าการพยายามลอบเด็ดชีพผู้นำประเทศอื่นนั้นเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย เขายืนยันว่าเขาเห็นลายนิ้วมือของบลิงเคนเกี่ยวข้องในทุกๆการตัดสินใจสำคัญของรัฐบาลไบเดน นั่นก็คือเขาใช้เหมือนสำนวนเห็นลายนิ้วมือก็คือเอกสารที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหว จะมีลายเซ็นของบลิงเคนด้วย หรือลายนิ้วมือก็คือการเคลื่อนไหวที่เกี่ยวกับประเด็นสำคัญสำคัญ แล้วก็มันเน้นเป็นเรื่องของสงครามซะด้วย บลิงเคนจะเกี่ยวข้องเสมอ เขาบอกอีกนะว่าสำหรับเขามองว่าแอนโทนีบลิงเคนนี่แหละทำตัวเหมือนเป็นผู้นำสหรัฐมากกว่าไบเดนซะอีก และเขาก็บอกว่าในความเห็นของเขา ผู้นำตัวจริงของสหรัฐในยุคไบเดนก็คือบลิงเคนที่จริงบลิงเคนมีบทบาทมาก แต่เราเห็นชัดที่ตะวันออกกลางนะคะ เนื่องจากบลิงเคนเคยประกาศนะ ก่อนเข้ารับตำแหน่งด้วยซ้ำว่าเขาอะคือไซออน เขาภูมิใจมากที่จะได้ทำงานร่วมกับอิสราเอล แล้วก็จริงตลอด สี่ ปีมานี้ ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับเนทันยาฮูและอิสราเอลไม่มีที่บลิงเคนไม่เกี่ยว เดินสายว่อนรอบตะวันออกกลางเลย ทั้งในหมู่สันนิบาตอาหรับโลกอิสลาม แต่ส่วนใหญ่เน้นไปทาง ฝั่งอาหรับนะคะ ซึ่งอยู่รอบๆอิสราเอล อันนี้การเคลื่อนไหวของบลิงเคนดุเดือดต่อเนื่องมาตลอด ไบเดนไปเยือนอิสราเอลไม่กี่ครั้ง แต่บลิงเคนไปบ่อยมาก นับสิบครั้ง ดมิทรี เพสคอฟ โฆษกเครมลินว่ายังไง เขาไม่ตอบรับปฏิเสธ ข้อกล่าวหาของทักเกอร์นะคะ ทักเกอร์คาร์สันบอกว่าอเมริกาในวางแผนเด็ดชีพปูติน เพสคอฟก็ออกมาให้สัมภาษณ์ไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธนะคะว่าไอที่ทักเกอร์คาร์สันพูดน่ะจริงไหมแต่เขาบอกว่ารัสเซียดำเนินการและใช้มาตรการที่จำเป็นทั้งหมดปกป้องประธานาธิบดีอย่างเต็มที่นั่นก็คือวางใจได้รัสเซียไม่ยอมให้ใครละเมิดหรือลอบเด็ดชีพผู้นำของตัวเองได้นั่นเองแต่ไม่ได้รับหรือปฏิเสธนะคะเรื่องสหรัฐจัดหนักลอบสังหารผู้นำของรัสเซียอีกคนหนึ่งสเกลาฟลอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียเขาออกมาตอบคำกล่าวของทักเกอร์คาร์สันเหมือนกันเขาบอกว่าการโจมตีเด็ดชีพถือเป็นภัยคุกคามที่จะทำการลอบสังหารประมุขแห่งรัฐของรัสเซียผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบถึงผลที่จะตามมาด้วยนั่นเขาชี้เป้าไปว่าใครก็ตามที่เกี่ยวข้องถ้าทำจริงๆทำสำเร็จจะต้องรับผล นั่นก็คือไม่ได้บอกว่ามีจริงหรือเปล่าแต่พูดอย่างนี้แปลว่ามันมีจริงและในวงการเมืองใหญ่ระดับโลกผู้ระดับภูมิรัฐศาสตร์โลกก็มีเหตุการณ์ลอบสังหารเสมอที่ตะวันออกกลางชัดเจนอิสราเอลโดยมอสซาดประกาศกล้าท้าทายโลกว่าฉันเนี่ยสามารถลอบสังหารผู้นำฝ่ายตรงข้ามได้ตลอดคาสันบอกนะคะการทำเช่นนี้ผิดกฎหมายแต่ไม่เคยไม่เคยเห็นมอสซาดถูกจับหรือแม้แต่ที่ทรัมป์สั่งลอบสังหารแม่ทัพคุดของอิหร่านผิดกฎหมายนะคะลอยนวลมาเป็นประธานาธิบดีอีกรอบวันนี้สรุปว่ารัสเซียรู้นะคะปูตินก็รู้และก็ระวังตัวเข้มทางรัสเซียก็มีมาตรการเข้มข้นในการปกป้องผู้นำของตัวเองในฐานะ เค จี บี เก่าปูตินคงไม่ยอมเสียท่าให้กับ ซี ไอ เอ มอสซาดยอมให้เด็ดชีพง่ายๆแน่นอนธรรมชาติแห่งสปายสายลับรู้ทางกันสถานการณ์ล่าสุดเรื่องการยุติศึกยูเครนนะคะก็มีความเคลื่อนไหวที่สำคัญทีเดียวประธานาธิบดีปูตินส่งสัญญาณถึงทรัมป์แล้วว่ายินดีเจรจาปิดจ็อบยูเครนแต่ไม่ขอเจรจากับเซเลนสกี้เพราะว่าเซเลนสกี้เนี่ยขาดความชอบธรรมในการลงนามข้อตกลงใดๆทั้งนั้นข้อตกลงใดๆสำคัญก็ต้องเอาคนที่ถูกกฎหมายมาลงนามจะเจรจากับมอสโกแต่เอาคนผิดกฎหมายมาลงนามก็เหมือนกับไม่จริงใจดังนั้นถ้าจะมีการเจรจาเซเลนสกี้ไม่มีสิทธิ์ลงนามนะคะคนเจรจาควรจะมีสิทธิ์ตามกฎหมายในเอกสารที่ชี้ชะตาประเทศสำหรับเซเลนสกี้น่าจะรู้ชะตากรรมตัวเองนะคะคุยกับสื่อพร่ำเพ้อไม่จบรู้ชะตาแล้วล่ะว่าสอจะถูกเทแน่นอนบ่นว่า ตัวเองเหมือนถูกหลอกใช้ หลังจากที่ทรัมป์เซ็นอนุมัติเงินพ่วงแพ็กเกจระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสี่ บังเกอร์บอม สองพัน ปอนด์ให้อิสราเอล แต่ระงับแพ็กเกจช่วยเหลือยูเครนทั้งเงินและก็อาวุธ ที่แรกบอกว่ากลาโหมเออบอกว่าไม่กระทบวันรุ่งขึ้น ทรัมป์บอกหยุดสรุประงับทั้งเงินและอาวุธจริงค่ะ เซเลนสกี้เลยโอดโอยใหญ่ที่หนำซ้ำบอกว่าเขาถูกบีบให้เจรจากับปูติน และบอกว่ามันไม่ยุติธรรมเลย เพราะข้อเรียกร้องของมอสโกนั้นทำให้เคียฟเสียเปรียบทุกอย่าง เอ้า รัสเซียชนะ รัสเซียอยู่เหนือกว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาต้องยืนหยัดผลประโยชน์ของตัวเอง และที่สำคัญเซเลนสกี้พูดเสมอว่ายังไงก็ไม่ยอมยกพื้นที่ สี่ ภูมิภาคใหม่ที่ประกาศรวมกับรัสเซียไปแล้ว แบบนี้ยังไงมันก็คุยกันไม่ได้ จับตาทรัมป์นะคะ จะเดินหน้าต่อยังไงแน่ เพราะยังคงให้สัมภาษณ์อยู่ว่าจะจัดการเจรจาจะคุยกับปูตินก่อน ในขณะที่เครมลินบอกว่ายังไม่มีการติดต่อจากทีมทรัมป์แต่อย่างใด จาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สัญญาว่าจะยุติศึกยูเครนได้แน่ ตอนนี้ขอเวลา หนึ่งร้อย วัน ตั้งทีมเดินหน้าปฏิบัติ แต่ณวันนี้ผ่านก็ไปเป็นสัปดาห์แล้ว ก็ปรากฏว่ายังไม่มีการต่อสายขอคุยนะคะ เมื่อยังไม่คุย รัสเซียก็ลุยต่อสิคะ ตอนนี้รุกคืบที่ดอนบาสดุเดือดทุกวัน ปูตินบอกว่าหากยังไม่มีการเจรจา ไม่เกินสองสัปดาห์ รัสเซียจะบรรลุเป้าหมายปลดปล่อยดอนบาสแน่นอน